ดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะเมื่อคืนพี่กุ้งก็ได้ลงคลิปนะคะเฉลยไปแล้วนะคะว่าทำไมนะคะพี่กุ้งถึงทำท่าปาฏิหาริย์เด่นดังรวยแล้วท่านี้มาจากไหนนะคะพี่กุ้งอยากบอกแฟนคลับของพี่กุ้งทุกคนนะคะลองทำท่านี้ดูสิคะต้องทำอย่างตั้งใจและศรัทธานะคะเพราะว่าท่านี้เป็นท่าของเทพนะคะเป็นท่าของพระพิฆเนศนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นภาพนะคะก็เลื่อนลงไปดูนะคะข้างล่างนะคะก็จะเห็นนะคะว่าองค์เทพท่านทำท่านี้อยู่นะคะท่านี้จะนำมาซึ่งทรัพย์สมบัติรูปสมบัติและนามสมบัตินะคะวันนี้พี่กุ้งก็มาไขข้อข้องใจนะคะเอ๊ะเพราะทุกคนบอกพี่กุ้งทำท่าอะไรแปลกๆแล้วก็หัวเราะตลกขบขันกันนะคะพี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าความศรัทธานะคะล้อเล่นกันไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะปาฏิหาริย์เด่นดังรวย